ซึ่งในประวัติศาสตร์เขียน ประวัติศาสตร์ผู้ชนะเป็นผู้เขียนนะ
ค่ะ
เขียนว่าเป็นชู้
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเหตุผลที่จะมีการล้มถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นะก็ ซึ่งตอนหลังก็สถาปนาเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ฆ่า ก็เรียกว่าฆ่าทั้งทายาททั้งหมด
ทายาทเอา ท่อนไม้จันทร์ทุบอะไร
ทั้งหมดนี่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะหรือว่าอาจจะว่าวิปลาสอย่างเช่นพระเจ้ากรุงธนบุรี
ค่ะเจ้าตากสิน
นะ นั่นก็คือ คุณไม่มีเหตุผลอื่นเลย เพราะมันเป็นการปกครองแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นวาทกรรมคนดีหรือคนไม่ดีซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันที่เทียบเป็นอสูรกับเทพอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาเล่าต่อจะสนุกมาก
ค่ะ
จะสนุกมากแต่ว่านี่คือวาทกรรมว่าคนดีจึงกลายเป็นเหตุผล ของอนุรักษ์นิยม
อืม
ที่จะแสดงความชอบธรรมว่า
ให้กับตนเอง
อำนาจ ควรจะต้องอยู่กับ
ข้าพเจ้าอืม
คนดี นะแต่ว่า นะ กลายเป็นว่าขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยเราก็เข้าใจว่า นี่ที่พูดจะอยู่ในรัฐประหารนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ในประกาศกฎอัยการศึก
และ MOU ด้วยค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็รอตามคำสัญญา
ค่ะ
นะเราก็ร้องเพลง คำสัญญา
เราจะทำตามสัญญา
ทำตามสัญญาซึ่งก็เพราะดี
ค่ะ
อันนี้ประชาชนรอ
ค่ะ
นะประชาชนรอทีนี้หวนกลับมาว่าเรื่องของคอร์รัปชัน
ค่ะ
กับเรื่องของคนดี
อืม
คอร์รัปชันนั้น ถ้าเมื่อเราฟังที่ไหนที่สถาปนาว่าเป็นคนดี
ค่ะ
และจำเป็นต้องล้มสิ่งเก่า สิ่งเก่าไม่ได้อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเก่าแก่นะ
ค่ะ
หมายความว่าล้มเช่นรัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
นักการเมืองเนี่ยนักการเมืองกลายเป็นผลิตผลของสังคมไทย
อืม
ที่เป็นคนไม่ดี
ถูกตีภาพลักษณ์ออกมาแล้วเป็นแบบนั้นนักการเมืองไม่ดี
คือนักการเมืองเป็นผลิตผลใหม่ กลุ่มคนกลุ่มใหม่ในสังคมไทย
อืม
ที่คล้ายๆกับว่าอ้างประชาชนว่าเป็นตัวแทนแล้วก็กลายเป็นผู้มีอำนาจ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้า ในวาทกรรมนี้ก็บอกว่าเป็นคนไม่ดี
อืม
นะดังนั้น การคอร์รัปชันจึงเป็นดัชนีเบื้องต้น
ค่ะ
เป็นดัชนีเบื้องต้นและอาจจะเป็นดัชนีเดียว
ค่ะ
ที่พิสูจน์ว่าใครดีหรือไม่ดี
อืม
ใครดีหรือไม่ดีดังนั้น เรามาพูดเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ค่ะ
วันอย่าง TDRI เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ แต่สมเกียรตินะคะ
ก่อนที่คุณจะปฏิรูปประเทศ คุณต้องเริ่มต้นได้จัดการเรื่องคอร์รัปชันก่อน
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้
อืม
มีหลายเรื่อง ประธานศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าผู้พิพากษาก็มีปัญหาคอร์รัปชัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นไม่ได้หมายความว่าตำแหน่งผู้พิพากษานี่เป็นเทพนะ เป็นเทพแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดอันนี้ท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดเอง
คือค่ะ ค่ะคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์
ว่าเคยเกิดกรณีผู้พิพากษา ไปยุ่งกับการประมูลขายทรัพย์และถ้าเราติดตามข่าวเมื่อไม่นานนี้มีการปลดออกจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะซึ่งเกี่ยวข้องกับ ปัญหาที่ใช้คำว่าคอร์รัปชันก็ได้
ค่ะ
นะคะทีนี้ดร.สมเกียรติ เขาบอกว่าเห็นด้วยกับหัวข้อเสวนาว่าการปฏิรูปทุกอย่างต้องแก้คอร์รัปชันก่อน
ค่ะ
ต้องแก้คอร์รัปชันก่อนแต่ว่าในทัศนะอาจารย์นิดาก็คือ ก็เข้าใจว่าคนปฏิรูปเขาก็ต้องดูว่าโครงสร้างประเทศเนี่ยต้องปฏิรูปด้านไหนด้านไหนแต่คอร์รัปชันเนี่ย
อืมค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันอยู่หมด
กระจายตัวครอบคลุมอยู่ในทุกอนูนะคะ
ครอบคลุมอยู่ในทุกอนู
ค่ะ
ทีนี้ เขาถามว่า ดร.สมเกียรติเนี่ย <coughs> ก่อนที่เราจะลงไปสู่รูปธรรมเช่นไมโครโฟน
ค่ะ
นะคะเรามาพูดปัญหาหลักการ ดร.สมเกียรติประธาน TDRI เขาบอกว่าเสนอแนวสองแนวทางแก้คอร์รัปชัน นะ ซึ่งอาจารย์อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเดี๋ยวเราว่ากันนะฮะ
ค่ะ
วิธีแรกคือรณรงค์ให้คนมีจิตสำนึก ให้ที่ผ่านมาประชาชนเข้าใจมากขึ้นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
นะคะเรื่องนักการเมืองลงโทษนักการเมือง วิธีที่สองคือเพิ่มและแก้กฎหมาย5ฉบับ
อืม
ก็คือกฎหมายว่าในการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐ
ค่ะ อืม
กฎหมายอำนวยความสะดวกในการบริการภาครัฐ กฎหมายข้อมูลข่าวสารราชการ กฎหมายแข่งขันทางการค้า ที่ไม่เคยลงโทษใคร
อืม
กฎหมายควบคุมการโฆษณาภาครัฐนะ
จากปัญหาใหญ่มา
ในข้อที่สองเนี่ย อาจารย์เห็นด้วยนะ
ค่ะ
ในข้อที่สองอาจารย์เห็นด้วยแต่อาจารย์เห็นว่าข้อแรกเป็นการรณรงค์นะอาจารย์ว่ามันมีไบแอส คือคุณรณรงค์โจมตีนักการเมืองอย่างเดียว
อืม
ไม่จริงอ่ะคอร์รัปชันเนี่ย
มีได้หมดนะคะ
มัน ใช่แล้วมันคุณต้องจัดการผู้ให้ด้วย
ค่ะ
ไม่มีการแตะเลย
อืม
<coughs> ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ
ผู้ให้
ู้ติดสินบนอ่ะ
ผู้เป็นคนให้
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย มีการลงโทษนักการเมือง
ค่ะ
ที่ศาล อาญาทางคดีการเมืองแล้วถามว่าไอ้บริษัทที่ให้สินบนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถูกลงโทษหรือเปล่า
อืม
นะคะแต่ว่าการเพราะฉะนั้นการรณรงค์นั้นต้องเป็นการรณรงค์โดยไม่เลือกปฏิบัติ
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่า การคอร์รัปชันนั้นมีอยู่ทุกองคาพยพ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณเอาเป้าหมายทางการเมืองคุณมาเล่นนักการเมืองมันเป็นหนึ่งว่านักการเมืองเท่านั้นน่ะ
อืม
ที่เป็นมนุษย์ผลิตภัณฑ์ที่ทำคอร์รัปชันอย่างเดียวเห็นไหมคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคิดว่าเอาเรื่องคอร์รัปชันมาจัดการเป็นเครื่องมือทางการเมืองนี้ไม่ถูกแต่เรื่องแก้กฎหมาย
คอร์รัปชัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อสร้างระบบเพื่ออะไรไหมเพื่อให้ข้าราชการไม่ใช่นักการเมืองนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาวิธีพิเศษ
ค่ะ
และต้องมีการลงโทษ
อืม
เราที่ผ่านมานะยกตัวอย่างเช่นเรื่องเรือขุด อาจารย์ดูมันนานแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากมาย
ค่ะ
ไม่เห็นมีใครถูกลงโทษอะไรสักเท่าไหร่เลย
อืม
ความรับผิดชอบน่ะอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะแล้วการ ทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจว่า นักการเมืองก็ส่วนหนึ่ง ข้าราชการนั่นแหละ ตัวร้าย แล้วภาคเอกชนกับนักธุรกิจที่เอาไปให้เขาทั้งหมดนี้ คุณต้องไม่ใช่ไปชี้หน้านักการเมืองอย่างเดียว
เฉพาะ นักการเมืองอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
มีโซ่หลายข้อนะคะ
ทีนี้ เขาก็พูดถึงเรื่องคนดี และต้องอยู่ในระบบที่ดี นะคะเพราะนั้นในข้อเสนอของเขา เขาถือว่าการผูกขาด
ค่ะ
เป็นต้นต่อการคอร์รัปชัน
อืม
อันนี้จะไม่เห็นด้วย
เพราะอะไรคะอาจารย์
คือเป็นวิธีคิดเนี่ย มันไม่ต้องผูกขาดหรอก
อืมมันก็
มันก็หาวิธีพิเศษอย่างไมโครโฟนเนี้ยสมมตินะง่ายๆอ่ะมีใครผูกขาดในประเทศนี้ว่าขายไมโครโฟนในประเทศนี้
ค่ะ อ่า
ไม่มี
ค่ะ
ไม่ยังคอร์รัปชันได้เพราะนั้นผูกขาดเนี่ยไม่ใช่
อืม
เป็นแต่เพียงว่ามันเกิดชิ้นคำโต ชิ้นคำโตนะสำหรับประเด็นของพรรคการเมือง
อืม
อันนี้มุ่งจะเล่นนักการเมืองเป็นจุดหนัก
ค่ะ
นะ อย่างเช่นนี่เขายกตัวอย่างเช่นกรณีรับจำนำข้าว ต้องลดการผูกขาดแล้วมันผูกขาดที่ไหน
อืม อืม
จำนำข้าวอ่ะ นะกลายเป็นรัฐเนี่ยเป็นผู้ซื้อและขายนะคะเพราะนั้นก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเชิงหลักการ ในทัศนะของเราก็คือปัญหาคอร์รัปชันนั้นเนี่ยมีทั้งผู้ให้ ผู้รับ
อืม
มีทั้งกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายส่วน
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง และก็ที่สำคัญก็คือว่าการรณรงค์ให้ประชาชน มองการคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่เลวร้ายนั้นอาจารย์เห็นด้วยแต่ไม่ใช่รณรงค์ว่านักการเมืองคือสาเหตุของคอร์รัปชันทั้งปวงและเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด
ค่ะ อืม
เรามาถึงเรื่องไมโครโฟนทันไหมเนี่ยครึ่งแรก
เหลืออีกประมาณ5 นาทีค่ะอาจารย์คะ อีกประมาณ5
ก็
นาทีสำหรับ
เอาต่อในเรื่องนี้ไหมหรือว่า
ค่ะ น่าจะได้ทันอยู่นะคะเพราะว่าอย่างเช่นกรณีจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์สมเกียรติก็พูดถึงเรื่องไมโครโฟนไว้ด้วยเนี่ยตอนท้ายนะคะบอกว่าช่วยลดคอร์รัปชันต้องมีความโปร่งใสด้วยตัวอย่างกรณีไมค์ทีวีราคาแพง ก็เห็นได้ชัดเจนและซึ่งอย่างที่บอกไปว่ากระแส ของไมโครโฟนก็ทำให้ทางด้านของ หม่อมนะคะสองหม่อมออกมา มีการวิวาทะกันโต้กันไปมานะคะ
คือกระแสไมโครโฟนเนี่ย
ท่านใหม่กับหม่อมโจ้
ถ้าพูดไปนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ว่ามันชี้ให้เห็น นะคะว่าที่เมื่อกี้เราพูดราชการ
ค่ะ
ก็เป็น สาเหตุ
กลไกเป็น
สาเหตุของการ
ค่ะ การคอร์รัปชันได้
คอร์รัปชัน
ค่ะ
แล้วก็แม้จะอยู่ใน เวลาของรัฐประหารยังกล้าทำเลย
อืม
หรืออาจจะคิดว่า
ไม่มีใครตรวจสอบหรือเปล่าคะ
พอเป็นเวลารัฐประหารแล้วก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกผมเป็นคนดีผมอยู่ด้านเดียวกับคณะรัฐประหารหรือเปล่า
อืม คนดี ได้ไหมคะ ค่ะ
นะก็คิดว่าไม่มีใครกล้าตรวจสอบก็ได้แต่ว่าพอเกิดเรื่องนี้แล้วมันชี้เห็นอะไร
ค่ะ
ชี้เห็นว่า ในกลุ่มฝ่ายพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือกระทั่งฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเกิดแบ่งเป็นสองพวก กระทั่งสองหม่อมยังทะเลาะกันไง
ค่ะ
นะก็แบ่งเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเนี่ยแฟร์ นะโมโหมาก
อืม
ว่าเอ้ยทำไมปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ใช่ไหม
ค่ะ
อีกพวกหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ใช่คุณมาโจมตีได้ยังไง